อ่าสวัสดีครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ ก็จะมาแนะนำของสวมใส่ของเพนนะครับเพราะนี่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยครับ อันนี้เป็นโค้ดล่าสุดเลยนะ จริงๆโค้ดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ พอดี <laughs> หมีงานเยอะเมื่อวานเลยไม่ได้ลงนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดของส่วนใส่ของสัตว์เลี้ยงเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มมาตัวแรกก็คือเอาซามูไรก่อนเลยแต่ซามูไรนี่หมีเพิ่งเปิดได้เองนะตะกี้เลยก็เลยอาจจะยังทำของยังไม่ค่อยอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดของวาก่อน วาเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเราพูดจริงๆเนี่ยเออหมีอยากให้เพื่อนๆดูในเรื่องของ skill ก่อนเห็นไหมครับ skill เนี่ย Nether skill เนี่ยเพื่อนๆดูก่อนเห็นไหม Nether skill เราก็จะรู้อ๋อว่าคือการโจมตีเป็น Nether Nether skill ก็คือเป็นการโจมตีที่เข้าหมดเลยทุกธาตุครับ จะไม่แพ้ธาตุไหนแต่ก็จะไม่ชนะธาตุไหนเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่เลยนะครับ เดี๋ยวมีขอพูดนิดนึงว่า วาเนี่ยเวลาเล่นใช่ไหมครับ นางจะแปลงร่างกลายเป็นตัวดำๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยนางจะจิ้มเร็วมากครับ ซึ่งเท่าที่หมี test นะ คีเราควรเอาหนึ่งร้อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดคีไม่ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหมีไปลองดูแล้วเจ็ดสิบห้า แปดสิบมันก็มีโอกาสที่ไม่ติดคีนะ คือตัวนางเนี่ย เอ่อทำ damage ในกับบอสก็ดีมากครับ ทิมรัวๆๆๆๆๆแล้วก็เวลาตีบอสในกิลก็เหมือนกันครับ ถ้าเรามีวา มีซามูไรโอ้โหรุมกันสับนี่ damage พุ่งพล่านมากนะครับ ในคุณสมบัติอันนี้มีขอบอกตรงๆเลยนะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาคีร้อยในการจะเล่นวาเนี่ยให้เพื่อนๆเอา luck ข้างล่างเต็มก่อนเลยครับ luck นี่คือสำคัญสุดแล้ว คือตอนแรกของหมี luck เต็มอ่ะหมีคีร้อยเลย แล้วหมีลองไปรีอีกค่าหนึ่งเพราะว่ามันมีดาวสามดาวเห็นไหมพอมีดาวสามดาวเห็นไหมค่าคีตกนะครับจากพันเก้าเหลือแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยคีหายไปทั้งหมดประมาณสามสิบเพราะฉะนั้นเลยหมีบอกเลยว่าการที่เพื่อนอัพ status ของวาเนี่ยให้เพื่อนๆโฟกัสที่อย่างแรกคือ luck ร้อยก่อนเลยครับ อีกสอง status ที่ควรเป็นรองลงมาคือ strength กับ เอ จี ไอ เอ จี ไอ ก็ได้ speed strength ก็คือตีหนักถูกไหมครับ แต่ว่าหมีมองว่าวามันควร luck luck max นะ คือเอาง่ายๆเพื่อนๆควรจะได้ดาวเยอะๆครับ สมมุติมันรีออกมานี่ได้สาม สองดาวครึ่งใช่ป่ะเห็นป่ะมันจะเป็นครึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆรีได้สี่ดาวห้าดาวเนี่ยมันจะทำให้อันนี้ที่เพื่อนๆใส่มันยิ่งแรงครับเนี่ย option นี้เห็นไหม option ของ Set Attack สี่เนี่ย talent star แต่ละดวงเห็นไหมไอ้ดวงมันคือนับมาจากคุณสมบัติของเราจะเพิ่ม P Attack ต่อหนึ่งดาวก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสี่ดาวก็คูณสี่ไป เพราะฉะนั้นคืออันนี้หมีลอง test แล้วระหว่างเซตเอ่อ เซตคีอะกับ attack speed อะหมีรู้สึกว่าเซตเอ่อ attack สี่ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปคุณสมบัติต้องสามดาวสี่ดาวนะเป็นเป็นเป็นไปได้ห้าดาวเลยยิ่งดีครับมันยิ่งแรงมากเลยนะเวลาวาระเบิดอย่างเงี้ยสี่ห้าแสนอะ แล้วเวลานางกลายร่างใช่ป่ะนางจะทิ่มทีดอกละสองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะคีร้อยได้มันก็ยิ่งสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นมันก็จะช่วยทำให้เราตีบอสติด เอ็ม วี พี ง่ายขึ้นหมีพูดถูกป่ะเพราะนั้นอันนี้ไม่รู้นะหมีรู้สึกว่าวามันควรเน้นคีครับคีต้องร้อยอย่างที่หมีบอกก็คือเราควรเอา luck ก่อนเลยครับ max ก่อนอันดับแรกเลยนะในการรี status แต่ว่ามันจะมี op ออกมาด้วยครับมันเป็นมันเป็น option เห็นไหมมี attack speed มีคีถ้าเกิดเพื่อนๆได้คีตรงนี้สักสี่ถึงสิบถ้าได้สิบด้วยนะเรา luck ตรงนี้ max ก็เลยก็คือสุดยอดของวาแล้วถ้าบอกว่าเพื่อนๆ luck ตรงนี้เต็มใช่ป่ะเราก็ได้ตรงนี้คีสิบด้วยเนี่ยคีมันคี basic ของตัววาจะได้ประมาณสี่สิบ รวมถึงถ้าเกิดเพื่อนๆใส่คีอีกสองเห็นไหมมันจะมีเซตคีสอง ก็จะเป็นห้าสิบถูกไหมแล้วเกิดเพื่อนๆเอา option อันแรกเนี่ยมันจะเป็นอ่าเดี๋ยวมีให้ดูอันแรกนะครับอันแรกเนี่ยเพื่อนๆกดคำว่าอะไรเห็นว่ามันจะมีออก op หลักเห็นไหม P attack attack speed คี damage คีแล้วก็ P attack อันนี้หมีบอกจริงๆถ้าเป็นวานะหรือซามูไรควรจะเอาอันแรกเป็นคีเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนๆลองดูเห็นไหม op สอง เนี่ยเพื่อนๆลองดูชิ้นสองเห็นไหม P attack มันไม่มีคีครับอ่า op สาม op สามเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ skill ความแรง skill Nether skill ไฟเห็นไหมจะไม่มีคีเลย อันนี้ก็เหมือนกันก็ไม่มีคีเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมมันจะได้รับ damage ขนาดเล็กกลางใหญ่เบาลง อันนี้ก็จะเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมีมองว่านะไอพวกไอไอพวกสายตีทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่เออเป็นกายภาพเนี่ยมีมีมีแนะนำนะออฟออฟแรกออฟหลักเนี่ย ควรจะใส่เป็นออฟคีแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆควรจะหาเป็นสีทองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีทองเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอพูด แต่ละสีก่อนว่ามันแตกต่างกันเนี่ยเพื่อนๆน่าจะงงถูกไหมสีฟ้าเนี่ยออฟรองมันจะเริ่มมาออกแค่หนึ่งออกแค่หนึ่งครับส่วนออฟม่วงเนี่ยเริ่มมาเห็นว่ามันจะออกสองออฟทั้งๆที่เราไม่ต้องตีบวกมันก็ออกออกสองออฟ ส่วนออฟทองเนี่ยมันจะมีโอกาสเริ่มออกมาสามออฟเลยครับเออเดี๋ยวมีให้ดูตัวอย่างนะ หมีหมีตีไปหรือยังวะมีอันนึงหมียังไม่ได้ตีอ่ะ นี่อันนี้หมียังไม่ตีเห็นปะอันอันนี้ซวยออกออฟเดียวครับปกติมันจะออกสองถึงสาม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับสุดท้ายถ้าเราจะเอาแบบสุดเลยเราควรใส่ของทองทั้งหมดเพราะว่าของทองเนี่ยเริ่มมา มันออกสามออฟเลยถูกไหมแล้วเราก็ไปสุ่มตีบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองบวกสิบห้าเหมือน Summoner War เพื่อนๆเล่น Summoner War เพื่อนๆจะลองออกอ๋ออะไรอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมีใส่คีย์ก่อนนะครับอ่า เอาง่ายๆครับวาเราเพื่อนๆจัดระดับความสำคัญของวาคืออันแรกใส่คีออฟหลักคือใส่คีเห็นปะ บวกคีทั้งหมดคือแปดบวกเก้าแต่ถ้าเกิดเป็นของทองเนี่ยออฟหลักมันจะบวกมากกว่านี้ออฟหลักคีมันจะมาสิบสอง สิบสองถ้าเพื่อนๆตีบวกเก้าไปจะบวกอีกเก้าหรือมากก็ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดทีเนี้ยเพื่อนๆก็ไปหาออฟรองของแต่ละชิ้นเห็นไหมมันจะมีออกคี เนี่ยเพื่อนๆก็ดูคำว่าอะไรเอ่ยมันจะมีบอกออฟรองเห็นไหมเพิ่ม status จะมี P attack คีคี damage คีเนี่ยออฟรองควรจะออกให้ติดคีครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้วาคีร้อยได้นะเห็นปะ อันนี้ไม่มีนะอ่ะต่อไปชิ้นที่สามนะชิ้นที่สามให้เพื่อนๆโฟกัสที่ skill เห็นป่ะอย่างของว่าเป็น Nether skill วิธีดูก็อย่างที่หมีบอกให้เพื่อนมากดคำว่าเลื่อนขั้นเห็นป่ะเพื่อนมากดดูเห็นป่ะมันเขียนว่า Nether Skill เนี่ยทุกเพื่อนเพื่อนดู skill ตรงนี้ทุกตัวก่อน เพื่อนๆจะได้ใส่ของไม่ผิดนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครเวลาเพื่อนๆไปตีบอส damage มันจะห่างเลยเว้ยคนใส่เป็นกับไม่เป็นบางทีเพื่อนๆไปตีใน war เหมือนกันไปตีใน war ไปตีบอสอย่างเงี้ยลงสี่ตัว damage ห่างครับบางคนใส่เป็นกับใส่ไม่เป็นนะ ส่วนต่อไปชิ้นที่สี่นะครับชิ้นที่สี่เห็นป่ะมันจะเป็นกันขนาดเล็กกลางใหญ่อันนี้มีขอแนะนำให้เอาขนาดกลางเหตุผลเพราะว่าเราไปลง war ครับมันมันโดน damage คนเบาลงเพราะว่าคนก็คือขนาดกลางแต่ก็เพื่อนๆแบบกะจะไป <coughs> กะจะไปตีแต่บอสก็เอาขนาดใหญ่ไปก็ได้ขนาดกลางคือ medium นะ ส่วนออฟรองแน่นอนครับออฟรองเราก็ต้องเอาเป็น P damage อยู่แล้วหรือไม่ Attack Speed ก็ได้เพราะว่าสองค่าคือเราพยายามหาออฟที่มันตรงกับตัวเราถูกไหมถ้าเราไปเอาแบบ M Attack มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราถูกไหม เอาต่อไปออฟออฟ basic นะครับชิ้นผ้าคลุมนะมันก็จะเป็น เอช พี อยู่แล้วเนี่ยเราเลือกไม่ได้แต่ว่าให้เพื่อนๆโปรโฟกัสออฟรองที่ P Attack เอช พี หรือไม่ก็ M Defense ก็ได้เพราะว่าสามค่านี้มันโดยตรงกับเราหรือจะเป็นเลือดก็ได้คือเพื่อนๆพยายามสุ่มให้มันออกมาเป็นออฟที่ตรงกับเราแต่ว่า เริ่มมาเราไม่จำเป็นต้องแบบให้มันเป๊ะไงเราอาจจะทำเซตนี้ไปแล้วแบบออฟไม่ดีมากเราก็โอนเซตเก่าเนี่ยไปให้ตัวอื่นใส่ตัวที่อยู่ใน axis ของเราซึ่งซึ่งเป็นทับรองเราหรือว่าเป็นตัวอื่นก็ได้ถูกป่ะแล้วไอตัวที่เป็นตัว S ที่ออกมาตีบอสทำกิจกรรมบ่อยๆแทงบอสตลอดอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็จัดเซตที่มันตรงกับมันมากที่สุดประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปเท้านะครับเท้าก็ใส่เป็น เอช พี เห็นป่ะมันจะมี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ธรรมดาอันเนี้ยมีอ่าฮะเห็นป่ะอันนี้ของมีออกเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ ออฟลองวาก็น่าจะเอาเป็น P Attack ครับ เอช พี M Defense คือเราพยายามเอาอะไรก็ได้ที่มันตรงตัวกับเรานะประมาณนี้นะอันนี้จบไปในส่วนอวานะครับต่อไปซามูไรแต่ซามูไรหมียังไม่ได้ปั้นเลยนะเพราะว่าหมีเพิ่งเปิดตะกี้อาจจะไปเล่น เอ ดี แอล นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าหมีเปิดแล้วมันได้ไงก็เลยเออไปเล่น เอ ดี แอล ดีกว่าวะหรือว่าจะทำสายแถบก็เดี๋ยวดูอีกที อันนี้เหมือนกันเลยครับถ้าเราจะเอาซามูไรเนี่ยอันนี้บอกแล้วว่าเพิ่งทำน้ำตาไม่เหลือเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะไอ้พวกสายตีใกล้เนี่ย ถ้าเป็นวากับซามูไรเพื่อนๆต้องเน้นคีย์ร้อยก่อนทำยังไงเอาเราก็พยายามรีเอาค่า luck แล้วก็ให้มันติดดาวเยอะๆเพราะว่าเวลาเราไปใส่ talent เนี่ย เห็นไหมเซตเซต attack เนี่ยสี่ชิ้นเห็นไหมครับมันจะคิดค่าดาวยิ่งเรามีสี่ชิ้นเอ่อเรามีดาวติดตรงออฟคุณสมบัติสี่มันก็ยิ่งคูณ P attack เข้าไปก็ยิ่งแรงถูกไหมฮะ ซามูไรก็เหมือนว่าอันนี้คือของหมีใส่เป็นเซตโจมตีสี่แล้วก็คีย์สองวาก็เหมือนกันนะหมีใส่เป็นเซตเอ่อโจมตีสี่คีย์สองหมีรู้สึกว่าหมีลองไปใส่เซต speed แม่งเบามากเลยว่ะคือคือหมีเห็นนะ ตัวนางแทงเร็วมากนะเว้ยแต่ว่า damage มันเบาลงไปเยอะมากเลยอ่ะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะใส่ speed สี่คีย์สองหรือจะเป็นคีย์สี่ speed สองไม่ว่ากันอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ ซามูไรก็อย่างที่มีบอกมันคือธาตุไฟครับเพราะนั้นแล้วอันที่สามเราก็ต้องเอาเป็นอะไรไฟ skill ถูกไหมแล้วเป็นไปได้เนี่ยออฟรองก็ควรเป็น attack speed อ่าเป็น P damage ถูกไหมครับส่วนอันแรกอันแรกเนี่ยอันนี้มีบอกจริงนะยังไงก็ต้องเอาเป็นคี ยังไงก็ต้องเป็นคีไม่งั้นไม่มีทางคีร้อยเลยอันนี้มีใส่เป็น attack speed เพราะว่าเออของทองมันออกมาเป็น attack speed ถ้าได้คีจะดีมากแต่ว่าเห็นไหมครับออฟลองดีมากเห็นไหมมีคีสิบสองคี damage โอ้โหคือทุกอย่างนี่เป็นของซามูไรเลย attack speed ก็ช่วยเพราะเพราะจริงๆเอาค่า attack speed หายากนะ แต่บ้าคีได้แค่หกสิบสามเพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้หมีหมีเป็นรีออฟหลักเป็นค่าคีเนี่ยค่าคีน่าจะถึงร้อยไม่หรอกเอาจริงหมีแค่รี luck เนี่ยเต็มแล้วก็ strength กับอ่ะในส่วน status ที่ควรจะดาวก็เหมือนวาเลยครับควรเน้นอะไร luck อันดับแรกเลยเพราะว่าเราเน้นคีร้อยถูกไหมลองมาก็ต้องเป็น strength เอ จี ไอ เหมือนกันเลยครับถ้าเกิดเป็น VIT ก็ดีถึกหน่อยถ้าส่วนใหญ่ซามูไรเขาไม่ไม่ได้สนถึกหรอกมันสนฟาดอย่างเดียวนะ ส่วนอันที่สี่หมีก็ขอแนะนำใส่เป็นกันขนาดกลางครับเพราะว่าปกติเอ่อซามูไรเราก็ลงไป war อยู่แล้วถูกไหมมันก็ยังกันคนได้กันบอสได้บ้างนะครับอันนี้ไม่มีอะไรเลยก็ให้เพื่อนๆพยายามดูออฟลองให้ถูกนะครับเนี่ย P Attack เอช พี Defense อะไรอย่างเงี้ยพยายามใส่ให้มันโดยตรงกับตัวเรา อันนี้เดี๋ยวหมีต้องไปแก้แต่จริงๆมันมีการคี defense ไม่ต้องไปคอยอะไรเอาไปใส่ เอช พี ดีกว่าถ้าทำมีนะแล้วออฟเราก็ควรจะเอาเป็น P Attack เห็นไหมครับ P Attack เอช พี P Attack อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับมันนะครับ อ่าต่อไปในส่วนปลาหมึกอ่าหมีหมีชอบเรียกสควิดดี้ไม่ว่ากันนะมันน่ารักดี เจ้าปลาหมึกเนี่ยเขาจะใส่เป็น เอส พี สี่ ครับเห็นว่ามันจะบวก Attack เพิ่มขึ้นค่าที่เพิ่มคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ก็คือเอาง่ายๆครับมันก็บวกพลังโจมตีอ่ะเห็นไหมเพิ่มขึ้นคือตัวนางมันก็เน้น buff เอาง่ายๆเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเลยตัว buff ให้ใส่ เอช พี สี่ เอช พี สอง ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันอย่างนี้ครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะแบบไปใส่ เอช พี สี่ เอช พี สอง ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบถึกกว่าหรือว่าชอบ buff แรงกว่า อ่านี่มีก็จะใส่ เอช พี สี่ แล้วก็ เอช พี สอง นะครับตามนี้นะแต่ว่าเจ้า squid เอ่อเจ้าปลาหมึกเนี่ยมันจะมีแปลกจากไอ้พวกสายต่อสู้นิดนึงคือช่องแรกเห็นไหมครับช่องแรกเห็นป่ะถ้าเพื่อนๆชอบให้เจ้าปลาหมึกเนี่ยมา skill บ่อยๆเนี่ยให้เอา skill ซี ดี ครับมันจะช่วยลด อันนี้หมียังหาไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอดูแป๊บนึงมีป่ะ ไม่น่าจะมีอะ โอเคครับไม่มีนะหมีก็หมีก็ใส่ไปก่อน ใส่ใส่ไปก่อนครับไม่เป็นไร ส่วนเอ่ออันที่สองเห็นไหมครับ M Attack อันนี้คือมันกำกับเรามาอยู่แล้วอย่างนี้ถ้าปลาหมึกเราเราจะเอาเราต้องอะไรต้องเราก็ต้องเอาไป เอช พี หรือไม่ก็ M Attack ถูกไหมแต่ปลาหมึกมันไม่ค่อยยิงหรอกเอาจริงเอาแค่ เอช พี กับ P Defense ดีกว่าครับเอาถึกๆตายยากนะเพราะว่าตัวนางออกมา buff ส่วนอันที่สามส่วนเอ่ออันที่สาม อันที่สามไม่มีอะไรครับเพื่อนๆใส่ได้เลยส่วนอันที่สี่ก็คือเลือกขนาดกัน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆไปตี monster ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดตามที่หมีแนะนำหมีก็ยังมองว่าขนาดกลางดีสุดนะครับ อันนี้ก็ควรจะเอา op รองเพราะว่า op หลักมันเป็น เอช พี อยู่แล้วอันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้เราก็ควรจะเอา op รองเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ Defense ครับเพราะว่ามันจะได้ buff ตายยากๆหน่อยถูกไหมอันนี้ก็ควรจะเอา เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ op หลักเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างอื่นก็ เอช พี กับ Defense นะครับ ส่วน Baphomet เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่เป็นเซตคีกันครับเหตุผลเพราะว่าเวลาบาโฟติดคีเนี่ยมันจะดูดเลือดนะครับเดี๋ยวมีพาไปดูนะครับ เฮ้ยกดไม่ติด เอ๊ะอะไรของมันวะเนี่ย อ่ะต่อไป Baphomet นะครับก็ให้เพื่อนๆกดดู skill เห็นไหมมันจะบอกบอกว่าทุกครั้งเลยที่เจ้า Baphomet เนี่ยคีปุ๊บเนี่ยมันจะดูด เอช พี ครับก็เลยจะทำให้ตัว Baphomet ตายยากขึ้นมากนะย้ำว่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนตัว Baphomet เนี่ยเราอาจจะใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้ครับ มาตั้งนะ จะใส่เป็นเซตคีสี่ก็ได้แต่ว่าเออต้องพยายามทำค่าคีให้เกินสี่สิบนะครับถ้าเกิดค่าคีไม่เกินสี่สิบเห็นป่ะที่เกินมามันจะบวกคี damage เนี่ยอย่างละทีละ ศูนย์จุดสาม จะบวกมากสุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆก็ คือบาโฟเมตมันต้องพยายามคีร้อยครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเวลาตัวน้องตีเนี่ยติดคีมันจะดูดเลือดถูกไหมเพราะหน้านี้หมีแนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตคีสี่ครับแล้วก็ attack สองสำหรับหมีนะสำหรับหมีแต่นี่หมียังใส่ไม่ครบก็ขอแนะนำเพื่อนๆก่อน อ่ะเรามาดูตัวเจ้าโฟโบโฟเมตนะครับบาโฟเมตธาตุอะไร เจ้าโบโฟเมตเนี่ยเป็นธาตุกายภาพครับเห็นไหมถ้าอย่างนี้เราก็เลือกตามนี้เลยครับนี่นะ เนี่ยเราก็เลือกเป็นเอ่อ Nether Skill Damage ไปครับแล้วก็ คุณสมบัติเนี่ยอันนี้หมีบอกเออเดี๋ยวหมีขอพูดสควิตตี้ก่อนลืมเจ้าปลาหมึกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไม่แค่ buff อย่างเดียวเพื่อนๆก็ต้องเอาเป็น VIT กับ INT ถูกไหมครับเพราะว่าเรายืนนานๆเรากะยืนนานๆถูกไหม ส่วนเจ้าบาโฟเมตเนี่ยอันนี้ status เนี่ยหมีบอกเลยบอกว่าให้เอาเพราะเราว่าเราเน้นคีเป็นหลักถูกไหมเราก็ต้องเอา luck เต็มเลย เพราะว่าเราไปใส่เซตเอ่อสี่คีเนี่ยสองเซตเนี่ยมันบวกคีสิบอยู่แล้วถ้าเรา luck max มันก็จะช่วยทำให้เราคีร้อยไม่ยากถูกไหมครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะช่องแรกเขาควรใส่คีด้วยแต่นี่หมียังหาไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนะครับถ้าเราใส่เป็นตรงนี้คีด้วยมันจะบวกประมาณยี่สิบทำให้บาโฟเมตเนี่ยเอาง่ายๆหนีบวกยี่สิบก็คีร้อยแล้วถูกป่ะ ก็เลยทำให้เจ้าบาโฟเมตดึงประสิทธิภาพมาสูงสุดนะครับ แล้วก็ ออฟ luck เนี่ย อันนี้หมีก็ยังมองว่าดีสุดรองมาก็คือ strength กับ เอ จี ไอ ครับสองค่านี้ มันก็ยิ่งช่วยเอ่อทำให้เจ้าบาโฟเมตตีไวขึ้นเพราะว่า เอ จี ไอ ถูกไหม strength ก็ช่วยตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ออฟเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆรีได้เห็นป่ะอันนี้หมีเอาคีเจ็ดเพราะว่ามันก็ช่วยทำให้เราเอ่อรวมค่าคีถึงร้อยง่ายถูกไหม อ่าต่อไปนะครับเจ้าอ่า Son of Earth นะครับหรือว่าจะเรียกน้องลิงก็ได้นะ status นี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เราเน้นวิทย์เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าเราเน้นน้องตายยากเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเวลาออกมาใช้ skill เนี่ยมันจะเชื่อม damage กับเราคนละครึ่งถูกไหมฮะเน้นคือเน้นตายยากไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะตัวเนี้ย อ่าน้องลิงเนี่ยจะเป็น Nether skill นะครับทำทำได้เพื่อนๆกดดูเลยนะครับ อ่า น้องลิงเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการใช้ skill เป็นสาย sup เพราะฉะนั้นอันแรกที่เพื่อนๆควรต้องใส่คือ skill ซี ดี ถูกไหมเพราะว่าเอ้ามันก็จะช่วยทำให้เราไล่ skill เร็วขึ้น เพราะว่าจุดเด่นของน้องลิงเนี่ยก็คืออะไรก็คือแชร์ damage กับเราครึ่งๆถูกไหมครับถ้าเกิดน้องใช้ได้ตลอดเราก็สบายถูกไหมครับยิ่งเป็นพวก hunter ตัวนิ่มๆอย่างเงี้ยนะ ต่อไปอันที่สองเห็นไหมครับออฟหลักมันเป็น M Attack อันนี้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่ว่าเราต้องไปเอาเอาออฟรองก็พวก เอช พี กับ P Defense หรือว่า M Defense ก็ได้กันเวทนะครับ ส่วนออฟที่สามเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนเป็น Nether เพราะว่าเอ่อ skill ของเจ้าน้องลิงเนี่ย มันเป็นมันเป็น Nether skill นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้หมีไม่มีของว่ะไม่เป็นไรหมีใส่ Earth ไปก่อนไม่เป็นไร แต่คือจริงๆไอ คือจริงๆ skill skill ของน้องไม่ค่อยอะไรมากนะแต่ว่าเป็นไปได้ใส่ตรงๆก็จะดีครับหมีจะใส่เป็นเลือดสี่นะครับแล้วก็ คืออันเนี้ยอันนี้แนะนำนะลิงส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นเลือดสี่แล้วก็ speed สองครับเหตุผลเพราะว่าตัวน้องเนี่ยถ้าเรา speed เยอะเนี่ยเราเข้าไปตบอ่ะมันจะช่วยดึง damage อ่ะทำให้มาตบน้องบ่อยถูกไหมครับ หรือเพื่อนๆจะไปใส่ เอช พี ก็ได้แต่ว่าหมีรู้สึกว่าใส่เป็น สี่เลือด สอง speed จะดีกว่าในความคิดเห็นหมีนะ เพราะว่าตัวน้องไม่ได้เกิดมาเพื่อ damage ตัวน้องเกิดมาเพื่อรับตีนถูกไหม อ่าต่อไปอาริสนะครับอาริสจังนะอาริสเพื่อนๆก็ดู skill เลยอาริสเนี่ยเป็นอะไรเห็นไหมครับ ตัวนางไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่เรียกเอ่อเรียก monster ออกมาแล้วไประเบิดตัวเองเห็นป่ะเป็นเป็น Nether M damage เพราะนั้นตัวอาริสเราก็ต้องเน้นเป็นอะไร M damage แล้วก็ อันที่สามที่ใส่ของเนี่ยก็ต้องเน้นเป็นอะไรครับ Nether แน่นอนถูกไหม เพราะนั้นคุณสมบัติเนี่ยตัวน้องก็ต้องถึกๆครับก็ต้องเอาเป็นวิท เอาเป็นวิทดาวหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวน้องตายยากๆแล้วก็เป็นไปได้มี INT ด้วยครับเพราะว่ามันคิดมาจาก M damage น้องด้วยนะครับ อันนี้อลิสหมีจะใส่เป็น Attack สี่ นะครับ Attack สี่ เอช พี สอง นะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาแบบถึกก็ได้ ถ้าเป็นเอาถึกก็ เอช พี สี่ Attack สอง ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะไล่บอกทีละตัวนะ ต่อไปโซฮีนะครับ โซฮีเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบไม่ได้เอามาโจมตีอะ buff อย่างเดียว ในเมื่อถ้าเอา buff อย่างเดียวเราก็ต้องใส่เหมือนปลาหมึกเจ้าสควิดดี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ เอช พี สี่ เอช พี สี่ เอช พี สอง ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเน้นออกมาคือ buff buff ของน้องเนี่ยก็คือบวก Attack Speed สิบ ไอพวก Hunter เอ ดี แอล ต้องใช้ครับ หมีก็อัพขั้นไปขั้นสี่แล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวคงได้ใช้ Attack Speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะเนี่ยที่ระดับ สิบบวกสามสิบ นี่ Hunter เอ ดี แอล ยิ้มเลยนะ แล้วก็นอกจากคือสามารถตีแล้วดูดเลือดได้ด้วยนะครับไม่ ส่วนคุณสมบัติแน่นอนคือยังไงโซฮีก็ต้องพยายามตายยากถูกไหมครับ มันก็จะต้องเป็นเน้นเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็นวิทย์ถูกไหม ไอไอไอตัวม่วงหมีไม่ขอพูดนะ แต่ว่าเพื่อนๆควรพยายามใส่เซตก็คือสี่เซตสองกับสองเซตเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าตัวม่วงส่วนใหญ่เราจะใส่แอซิดเอาพลังต่อสู้ เพราะว่าการที่เราไปใส่เซตหกเนี่ย มันจะได้มันจะคิดแค่สี่เซตครับ เพราะนั้นเพื่อนๆควรจะใส่สี่เซตแล้วก็สองเซตนะ มันจะได้พลังต่อสู้เพิ่มฟรีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไปพูดตัวฮอตฮิตต่อนะครับ ตัวฮอตฮิตตัวฮอตฮิตนะ อีกสองตัวที่หมีไม่มีนะครับ ตัว S นะ อ่าอย่างเจ้ากวางนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นนี่ครับสาย Attack Attack สี่ แล้วก็ เอช พี สอง หรือจะเป็น Attack สี่ แล้วก็คีสองก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้ากวางเนี่ย status ที่เพื่อนๆควรจะรีเนี่ยก็คือเน้นค่า INT ถูกไหมครับ แต่ว่าเพื่อนๆควรจะรีออกมาให้มันดีที่สุดอย่างน้อยยิ่งดาว ยิ่งดาวมันออกมาเยอะอะถูกไหมมันก็ยิ่งบวก Attack เยอะประมาณนี้นะครับ นะต่อไปนะครับแท้งสุดยอดแห่งแท้งที่มีณตอนนี้นะครับ เจ้าเอิร์ธลอดนะ หรือว่าเขาจะเรียกพี่ด้วงกันอะไรก็แล้วแต่ พี่ด้วงเนี่ยเขาจะใส่เป็นนี่ครับ เอช พี สี่ แล้วก็ speed สอง เหตุผลเพราะว่า ทำไมใส่ speed สองใช่ไหมเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าด้วงเนี่ยเอ่อเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะดึงรอบตัวมาครับ ถ้าสมมุติด้วงตบเร็วใช่ป่ะมันก็มีโอกาสที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะตีด้วงตลอดครับ เพราะมันตีเร็วขึ้นถูกไหม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบจะไปใส่เอ่อ เอช พี สี่ แล้วก็ เอช พี สอง ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ หรือบางคนจะไปใส่ Attack สอง มันก็แรงขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ค่อยเห็นผลหรอกหมีว่า ไปเอาเป็นใส่เป็นไอ้นี่ดีกว่าครับ อย่างที่หมีบอกอ่ะเออเลือดสี่ แล้วก็ speed สองดีกว่า หมีรู้สึกว่ามันดึงมันดึงดีกว่า แล้วก็แน่นอน status ของน้องด้วงเนี่ยก็ควรจะเน้นค่าอะไรต้องเอาวิทย์เป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าตัวน้องเนี่ยออกมาเนี่ยแค่ Black Hole ดึง monster กับคนเนี่ยมารอบตัวได้เนี่ย ตัวน้องก็ต้องโดนรุมกระทืบเพราะนั้นความถึกเนี่ย มันก็ต้องทำให้น้องเยอะๆหน่อยถูกไหมฮะประมาณนี้นะ คือเอาง่ายๆเพื่อนๆเพื่อนๆดูสายเลยครับเห็นปะถ้าเขาบอกว่าเป็นไฟ อันที่สามเพื่อนๆก็ต้องใส่ไฟถูกไหมแล้วเกิดสมมติเป็นตัวโจมตีเพื่อนก็ต้องดูว่ามันเป็นสายอะไรเอากายภาพก็จะจะจะกายภาพจะเวทอย่างเงี้ยก็ต้องไปใส่โจมตีสี่ ถ้าเกิดมันสามารถติดคีย์ได้เพื่อนๆก็ใส่โจมตีสี่คีย์สองแค่นี้ครับจบแล้ว เออเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการใส่สัตว์เลี้ยงเพชรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหมีพยายามพูดให้เคลียร์ที่สุดนะอาจจะแบบนานนิดนึงแต่ก็พยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่างั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับยังตอนนี้ช่องทางหมีเปิด Super Thanks แล้วนะครับเผื่อใครอยากจะเอ่อมา donate ได้นะครับจะเป็นกำลังใจให้กับช่องมากนะครับอ่างั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับอ่างั้นขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับคุณคูเปอร์โอ้โหเพิ่งโอนมาให้อีกร้อยหนึ่งนะกลายเป็นสามหมื่นหนึ่งร้อยขอบคุณมากนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผม โอ้ซามูไรมันเท่จริงๆกว่าให้ตายเถอะ ลูกนี้เอามาตั้งนานแล้ว อ่าขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเห็นไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมดหกคน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับหกใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับหกแทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมดเจ็ดเกมและอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ